ห้ามปลูกผักชนิดนี้เป็นอันขาดถ้าไม่อยากขาดทุน สวัสดีครับ ผมเกษตรพงษ์เจ้าของสวนผักดอยโอเค อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากกดหัวใจกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับ ผักที่ผมกำลังถืออยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าผักจิงจูฉ่ายครับ เป็นผักที่ปลูกง่ายขึ้นง่ายมากเลย ชอบขึ้นในบริเวณที่มีที่ร่มรำไร แล้วก็มีความชื้นสูงครับ หลายคนคงอาจจะมีคำถามนะครับ ในเมื่อขายไม่ได้แล้วเอามาปลูกทำไม คือตอนแรกมีลูกค้าออเดอร์สั่งมาครับว่าอยากได้ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละประมาณ 10 กิโล ผมก็เลยเอามาปลูกครับ เพราะว่าผมมีพื้นที่ด้านล่างของแปลงปลูกผักบนโต๊ะว่างอยู่ ผมก็อยากหาผักที่สามารถปลูกได้พื้นโต๊ะก็คือไม่ต้องการแสงมาก ต้องการแสงรำไร โอเคครับ รับออเดอร์มาแล้วผมก็หาต้นกล้ามาปลูกนะครับ ปรากฏว่ามันขึ้นได้ดีแล้วก็สวยงามมากๆ ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับ น้ำก็ไม่ต้องรดเพราะว่าจะมีน้ำจากแปลงปลูกผักเนี่ยไหลลงมาเป็นน้ำส่วนเกินนะครับ ไหลลงมาทำให้บริเวณเนี้ยบริเวณพื้นที่ที่เหมาะมากสำหรับการปลูกจิงจูฉ่าย ความชื้นสูง แดดรำไร ก็เลยสวยเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ใบสีเขียวเข้ม ส่วนเมนูที่นิยมเอาใบจิงจูฉ่ายมาทำเป็นอาหารก็คือเมนูต้มเลือดหมูใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ใส่ข้าวต้ม หรือว่าอะไรที่เป็นเมนูต้มๆพวกนี้เพราะว่าเขาจะมีฤทธิ์เป็นพวกสมุนไพรจีนใช่ไหมครับ ผมเคยเอามาใส่แกงปลาด้วยครับ ลดกลิ่นคาวปลาได้ดีมากๆเลย แล้วเพื่อนๆ มีเมนูอะไรบ้างครับที่เอาใบจิวจูฉ่ายมาทำเป็นอาหาร ส่วนประโยชน์ของเขาจริงๆ เยอะมากเลยนะครับ ทั้งช่วยขับลมบำรุงเลือด รักษาสมดุลในร่างกาย รักษาเรื่องของความดัน แล้วก็และยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ดีมากๆ จากนี้ไปผมก็ยังคงปล่อยให้จิงจูฉ่ายเติบโตภายใต้โต๊ะปลูกผักอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายังไงผมก็ไม่มีอะไรมาปลูกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูคลิปนี้แล้วอยากจะสั่งซื้อใบผักเคลก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ในราคาพิเศษ ผมจะทำการเกี่ยวแบบนี้เลยนะครับ เกี่ยวออกมาเป็นมัดเป็นมัด แล้วก็เลือกเอาใบที่ไม่สวยออกไป แล้วก็จัดส่งด้วยระบบขนส่งรถห้องเย็น ส่งให้กับทุกคนรวมๆกับผักเคลพวกนี้ก็ได้นะครับ และเพื่อนๆคิดว่าผมควรจะจัดการยังไงกับผักจิงจูฉ่ายดีให้สามารถขายได้ครับทุกคนสามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้เลย หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ